ลัคนาราศีตุล ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนของคุณยังคงเป็นราชาโชคอยู่ เท่ากับว่าเจ้าตัวคุณไปเป็นราชาโชคไปอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งอาทิตย์ได้มหาจักรอาทิตย์มาจากเรือนลาภะหรือว่าเรือนลาภนะฮะลาภที่สะกดด้วยพอสำเภานะฮะไม่ใช่ลาบก้อยซกเล็กซุปหน่อไม้บอยไม้ไม่ใช่นะเว้ยเป็นดาวลาภเท่ากับว่าดาวเจ้าตัวไปอยู่กับดาวลาภแล้วได้คู่สมพลในสิบสองลัคนาราศีนี้ถือว่าลัคนาราศีตุลโดดเด่นมากในเรื่องการเสี่ยงโชคโดดเด่นมากในเรื่องของการเสี่ยงโชคโดดเด่นมากกับการที่จะได้อะไรมาแบบง่ายๆให้สมกับความเป็นราชาโชคนะฮะให้สมกับความเป็นราชาโชคจะได้อะไรมาแบบ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีอะไรลัคนาราศีตุลนะถือว่าโชคดีจากดาวที่ให้ความหมายในทิศทางที่ดีอย่างชัดเจนและเด่นชัดอย่าได้กลัวอย่าได้กังวลนะฮะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุล ขอให้สบายใจได้ว่าชะตาของคุณนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีลัคนาราศีตุล นะครับย้ำเลยนะดาวเจ้าตัวไปเป็นราชาโชค อยู่กับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะเป็นคู่สมพล การเงินการทองจะดี หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมีลาภจากการเสี่ยงโชค นะฮะและช่วงนี้ก็ปลุกใจใฝ่กำดัดน่าดูเลยนะต้องการทางเพศสูง เออตุลตอนเนี้ย ต้องการทางเพศสูงจริงๆไปดูเหอะดาวเนี่ยโอ้โหชัดขนาดนี้สุกไปเล็งกับเกตด้วยอืม นะครับเสน่ห์แรงเหลือหลายเลยพวกตุลในตอนนี้นะฮะไปไหนก็จะเป็นที่นิยมชมชอบแก่ผู้ที่พบเห็นนะการเงินจะดีใครที่เล่นพวกหุ้นเล่นทองคำอะไรก็แล้วแต่เทรดหุ้นเทรดทองคำเนี่ยจะมีความสำเร็จและตอนนี้ดวงจะมีชื่อเสียงด้วย นะชาวลัคนาราศีตุลนะเออไปดูให้ดีเถอะ อย่างเดียวที่ต้องระวัง นะครับใครที่ทำงานกับลูกน้องเยอะๆนะถ้าใช้งานใครก็ดูให้ดีแล้วกันว่าไอ้นี่มันมันโอเคไหม นี่แหละชาวลัคนาราศีตุลนั่นแหละ